นี่คุณ ผมก็บอกมาแล้วนี่ถ้าเกิดไม่ได้นัดล่วงหน้าเนี่ยผมให้เข้าไปไม่ได้ครับ
ฉันไม่สนหลบไปฉันจะเข้า
เออคุณครับถือว่าขอครับอย่าให้ผมทำงานลำบากเลยครับ เชิญกลับไปได้แล้วครับ
นี่บริษัทน้องสาวฉันทำไมฉันจะมาหาน้องสาวไม่ได้ ยำกระจอกอย่างแกไม่ต้องมาห้ามฉัน
นี่คุณ
เงินค่ะ
คุณครับคุณเมย์ครับ ผมต้องขอโทษจริงๆครับผมห้ามเขาแล้วครับ แต่เขาจะเข้ามาหาคุณเมย์ให้ได้เลยครับ
พี่มิว คนนี้พี่สาวฉันเองค่ะ พี่ยามออกไปทำงานต่อได้เลยค่ะไม่เป็นไร
ได้เลยครับ ขอโทษจริงๆนะครับ
พี่มิว มาหาเมย์มีอะไร
ทำไม ฉันมาหาแกไม่ได้หรอ ต้องมีธุระหรอถึงจะมาหาแกได้เนี่ย
ตอนนี้เมย์ติดธุระอยู่พี่ออกไปรอข้างนอกก่อนมีอะไรเราค่อยคุยกัน
ก็ไม่ได้เลิศหรูอะไรนี่ ห้องแบบนี้ ที่ไหนก็มีปะ
ได้ยินที่พูดไหมออกไปรอข้างนอกก่อน
ไม่ได้ ฉันไม่อ้อมค้อมละ เข้าประเด็นเลยละกัน ฉันมายืมตังแกต้องรีบใช้
ยืมตังค์ พี่มิวเงินที่พี่มีอยู่อ่ะเยอะกว่าเมย์ตั้งกี่เท่า พี่จะมายืมอะไรกับเมย์ อีกอย่างตอนนี้บริษัทเมย์
ยายเมย์ ฉันเป็นพี่สาวแกนะ ครอบครัวคนเดียวที่แกเหลืออยู่ณตอนนี้ ค่าเทอมแกค่าขนมแกฉันเป็นคนเลี้ยงแกทำไมยืมเงินแค่นี้ให้ไม่ได้หรอ
<coughs> คุณคะ คุณมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าคะ แค่เรื่องเงินแค่นี้ถึงกับตัดพี่ตัดน้องเลยเหรอคะ ถ้ามีปัญหาอะไรมากก็เชิญนั่งก่อนนะคะ
ไม่ต้องพูดมากฉันไม่ได้คุยกับแก สรุปแกจะให้หรือไม่ให้ฉันยืมฉันขี้เกียจรอนาน
ให้ก็ให้แต่ว่า พี่จะเอาเท่าไหร่
ก็ไม่เยอะ300,000
อุ๊ปส์300,000เลยเหรอคะ ว้าวดีจังเลยค่ะ มีน้องที่ดีขนาดนี้แค่เดินเข้ามาถึงก็อ้าปากขอเงินได้เลย300,000ฉันละอยากมีบ้างจังเลยล่ะคะ คุณเมย์คะ คุณไม่คิดจะบอกพี่สาวคุณจริงๆเหรอคะ
พี่มิว เอาไปแค่100,000ก่อนได้ปะ อีก200,000เมย์ค่อยหาวิธีให้
ให้ได้แค่100,000ฉันจะเอาไปทำอะไร100,000นะฮะ ใช่สิ เดี๋ยวนี้ บริษัทแกใหญ่โตแล้วนี่ เงินแค่300,000ให้ฉันไม่ได้ ได้ ฉันไม่เอาก็ได้
พี่มิว ฟังฉันก่อน
อะ กระเป๋า แกซื้อฉันเป็นของขวัญปีที่แล้ว ฉันคืนให้ ต่อไปต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตของตัวเอง เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
พี่มิวฟังก่อนสิ
คุณเมย์คะ คนนั้นหรือเปล่าคะ ที่เป็นพี่สาวของคุณเมย์ที่เคยเล่าให้ฟังว่าดีนักหนาค่ะ เขาส่งคุณเมย์เรียนจบก็จริงนะคะ แต่เขาไม่ใช่เจ้าของชีวิตของคุณเมย์นะคะ ที่คุณเมย์จะต้องคอยตามอะไรเขาตลอดเวลาขนาดเนี้ยคุณเมย์มีวิกฤตอ่ะ เขายังไม่ช่วยอะไรเลยแถมยังซ้ำเติมคุณเมย์อีกต่างหาก แต่ก็เอาเถอะค่ะ ฉันแค่คนนอกค่ะคงจะช่วยอะไรคุณเมย์ไม่ได้ งั้น เงินก้อนนี้ถือว่าคุณเมย์ได้ใช้หนี้บริษัทอ๋อไม่ใช่สิโรงแรมของฉันแล้วแล้วก็ฉันด้วย คุณเมย์คะ ถ้าคุณเมย์ยังอยากร่วมงานกับทางเราอ่ะเราก็ยินดีนะคะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคุณเมย์
ค่ะ พี่มิวพี่มิว
เมย์ถ้าพี่ไม่ทำแบบนี้ แกคงไม่บอกพี่หรอกว่าบริษัทแกกำลังมีปัญหา เรามีกันแค่สองพี่น้องเองนะ เกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ต้องบอกพี่รู้ไหม ในบัตรมีวงเงินอยู่5 ล้านนะ รหัสผ่านคือวันเกิดของแก แกเอาไปใช้นะ
พี่มิว อ่ะกระเป๋าพี่ ฉันขอโทษนะที่เข้าใจเจตนาพี่ผิดอะ
ไม่เป็นไรหรอก เก็บไว้เถอะ เงินในบัตรอะมันจะช่วยแกผ่านช่วงนี้ไปได้ คนเราถ้ามีสติอะทุกอย่างก็ผ่านได้เองแหละ งั้นเอางี้ พี่เลี้ยงข้าวไปกินข้าวกัน